Hello มีใครมาดูไลฟ์อยู่บ้างครับ สวัสดีครับ check check one
เดี๋ยวก่อนสิ
ลองไลฟ์ YouTube อยู่ มีอะไรขึ้นไหมเนี่ย Hello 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 ไม่มีใครดูไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube
แล้วยังสิเข้าไปดูสิ เข้าไปดู
พยายามลองดูไลฟ์ใน YouTube อยู่
เข้าไปดูยัง
อ้าว มีคนมาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับ Yo Hello Hi โอ้ มี K-pop sis ด้วย Hey K-pop sis, hello, how are you? I saw you guys do a reaction to my music video, right? Thank you so much, guys. I'm having my new track coming out
รู้รู้รู้ รู้
this month, so stay tuned and wait for it, okay?
แล้วก็ไม่ทราบหรือใคร
Hello พี่ก๊อฟทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่สยามสยามสแควร์ปะอยู่ที่สยามสแควร์นะครับกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ So right now I'm at Siam Square doing my hair and makeup, waiting to go up on stage at 8.
ถึงจะ
So right now it's
คุณเยอะ
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมง
ๆ 4 โมง 15
4 โมง Right now it's 4. So in probably about 5, 6, 7, in 4 more hours I'm going up on the stage for singing. เดี๋ยวกำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้แต่งหน้าทำผมอยู่เออใช่จะบอกว่าวันนี้มีละครนางสาวไม่จำกัดนามสกุลปกรณ์กลับมาแล้ว
เข้าไปเยอะๆเข้าไปเยอะ
มองละ
<laughs> อย่ามองหรอกนะ
<laughs>
พิมพ์เป็นสีร้านของเราเลย
เพิ่งดูก๊อปโฟขำมากขอชุดหมวยอีกไม่ไหวแล้วครับ มันตอนแรกอะตอนแรกคือก๊อฟจะใส่ชุดหมวยแบบ
ๆแต่ชุดกี่เขาไม่นั่นเหรอ
กี่เพ้าอะตอนที่เอาชุดเข้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำใช่ป่ะ
แต่ชุดกี่เขาแบบ
คือ โง่มากคือก๊อฟอะเอาชุดข้างหลังไว้แต่ใส่ชุดกลับหลังอะ
เออ เอออ๋อ
เอาด้านหลังไว้ด้านหน้าแล้วรูดซิปอะแล้วพอเปิดประตูออกมาอะขำขำกิ้งจริงๆมันต้องอยู่ข้างหลังเอาซิปไว้ข้างหน้า
จริงๆมันต้องอยู่ ตรงกระดุมต้องอยู่ข้างหน้าสิ
ใช่
เอาไว้ข้างหลัง
แล้วตอนแรกอะคือก๊อฟอะลองวิธีแบบไม่ใส่กางเกงด้วยนะแต่รู้สึกมันโล่งๆยังไงไม่รู้รู้สึกแบบไม่ชินอะ
เลิศ โล่งโล่ง
เลยแบบใส่กางเกงแล้วกันไม่ไหว
ลมพัด ลมพัดตึ้ง
แล้วคือมีลูกค้าอยู่ในร้านแล้วก็เลยแบบว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า
ลมพัดตึ้ง นี่ที่เหมือนเราดูเตะเหมือนไหม
So my fans from abroad, I'm trying to get my video to have a
มันพูดไปนั้น
subtitles for English subtitles for every videos I make, but sometimes it's so hard for me because I'm not the one who edit all of my videos, so I sent them For my editors to do it, and then like it takes time. So when they send me back, I have to be like making an English subtitle myself. So it's like it takes time. So I'm trying my best to try to get like the subtitles on for every video I make.
ว่างเหรอแม่ ไปทำงานบ้าง
ขออั่งเปาหน่อย มีมันใครเขียนมาว่าขออั่งเปาหน่อย
ว่างแล้วก็
ไม่มีอั่งเปาครับ
ตัวไกลด้วย
เรายังไม่ได้อั่งเปาเลย
ตัวไกล <laughs> ซองแดงไม่มีค่ะมีแต่ซองขาว
เพลงใหม่เพลงช้าหรือเพลงเร็ว เพลงช้าครับ เดี๋ยว
ซองแดงไม่มีมีแต่ซองขาว
ต้อง ตัดต่อ MV ก่อน
เก็บใบส้มไว้ตรงนี้นะ
Hello, much love from California. Tidani Ko.
หนังเสร็จแล้วเหรอ
It's okay, I enjoyed all.
ถ่ายยิ่งกว่าปลาจ่ออีกอะ
By the way, I understand Thai. Thank you น้อยเขียม
ก็ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
คิดถึงเด้อ
ถึงแค่นั้นก็ เยอะอยู่จริง
When new MVs out? Rosavan 898. Probably this month. Hello. พี่ก๊อฟสบายดีไหมครับ
ได้หรอ
สบายดีครับ อภิญญา เออฮะ ครั้งแรกกับการดูไลฟ์สดใน YouTube ยักษ์หยกดีมาก เออปวดมือมากอะ ยกกล้องไว้ พี่ไมค์กลับจีนหรือยังคะ
อุ้ยอุ้ย 14 19 14 19
ยังครับ ไม่มีงานที่โคราชเหรอ รอดูกอล์ฟโฟนะครับกอล์ฟโฟน่าจะออก week ต่อไป ออก2 week ออกทีหนึ่ง Bangkok Vampire on เมื่อไหร่ แจ้งเดือนนี้ปะ
ฮะ
สิ้นเดือนนี้ Bangkok Vampire on แล้ว หลังจากเราถ่ายเสร็จตั้งแต่ 2017 ใช่
จริงๆเหรอ โอ้ย
ปลายปี 2017
ใช่ นานมากแล้ว นะ
No, we're talking about our TV series, which is called Bangkok Vampire.
ขนลุก
It's gonna be releasing at the end of this month. So we are very excited for it because like we finished the shoot since at the end of 2017, and they've been doing like editing, doing computer graphics, CGI.
เห็นมาก
So it takes a while to do it, and
สีเขียวหยกไว้
then finally 2019 February, at the end of February, we're gonna get
พี่แจนดู สิแล้วตูมบอกว่าอะไรก็ไม่รู้
to watch them.
อ่ะ
That's why we are also excited.
เรามีถ่ายวันที่เท่าไหร่บ้าง
So now I'm in like a restaurant. They have a room for us here.
We are just like waiting to get up on stage. So I'm doing my hair, doing makeup.
อ้าวเราเสร็จแล้วเหรอ ไม่เปลี่ยนชุด
พี่ก๊อฟขอซับไทยได้ไหม มันไม่ได้เลยครับ มันไลฟ์อยู่ มันไม่สามารถแบบมีซับแบบไลฟ์ได้ ขอเพลงที่ปรึกษาหน่อย ก็ไว้ลองมาดูที่โชว์แล้วกันเนาะ Yesterday vlog with Mike are awesome. Thank you.
เรียกไปแล้ว
เฮ้ย มันมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอในนี้ทำเอฟเฟกต์ได้ด้วยเหรอเฮ้ย ชอบอ่ะ ดีอ่ะ บบบบบบบอันนี้ดีสุด ชอบอันนี้
สอนจริงว่า
ครับพี่ดู
แล้วไอ้ตัวเร่งบีทมันไออัน original มัน
ไม่มี มันลบ
ไม่มี
ใช่เพราะว่า
เราในการ
เมื่อวานไปลองซ้อมมารู้สึกว่าแบบซ้อมมันแบบ ไม่ ไม่ลองซ้อมก็เลยแบบ
จริงๆถ้าปกติเล่นเร่งบีท
ใช่ใช่ในเวอร์ชันสด
ก็จะ
เชิญคุณพิชยามาถึง
Sorry, I was like talking to
เราอยากได้
my sound engineer.
เราอยากได้เป็นเส้นนี้ไงแบบอย่างนี้
อันที่แดงเอาที่ I Can Breathe ของ
หืม I can't breathe เพลงที่ เท่าไหร่ดีพี่ดูว่าตรงไหนดีอ่ะ เอาสามไหม
ได้
สามก็ได้ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะอัปโหลดเพลงเก่าๆของเราที่เป็นลิขสิทธิ์ของก๊อฟนะลงไปในช่อง YouTube ด้วย ตอนนี้อัปโหลดไปแล้วเหลือแค่ปล่อยให้มัน Public สองเพลง
แล้วก๊อฟไม่มา
เพราะว่า
อยู่ที่
ไปเปลี่ยนชุดเหรอ โอเค เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว
เราพูดไปหลาย
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว เพราะว่ามีสไตลิสต์ที่เป็นยุงมาตามแล้ว
เราพิมพ์ไปมันก็ไม่อ่าน จุงเก่ง
ว่าก๊อฟต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว
พิมพ์ก็ไม่สน
แค่จะบอกว่าเรามี2เพลงอัปโหลดไว้แล้ว
ยัง แจ้งก็ไม่มา
ที่เป็นเพลงของเราที่เราทำเอง เดี๋ยวจะปล่อยมาให้ฟังอีกทีตอนปี 2014 เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เราเราจะเอาไว้ในช่องเราช่องใหม่เนี้ย Hey guys, I'm like uploading
แจ้งก็ไม่มา
my old songs, like two of them. I'm gonna make it public soon, which is because like my old YouTube channel is like it's like kind of like fucked up. <laughs> So I have to give it public.
แว่นยังอีก
I put the song on my channel already and just have to press public.